รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมสล็อตน้องอ่าง อ่างมากับเกม Lucky neko หรือว่าแมวนรกของเรานี่เอง แมวนรกเนี่ยแหละ แมวนรกของแท้ของเดเออ ใครที่ชื่นชอบอ่างฝากกดไลค์กดแชร์สับไข่ให้อ่างกันด้วยนะ เออ อ่างพาทุนมาที่สี่สิบบาทอย่างนี้เอออ่างพาทุนมาสี่สิบบาทเท่าเดิมนะ จัดไปเลยห้าบาทสักสิบรอบไปเลยดีกว่านะห้าบาทสิบรอบจะเป็นยังไงเออ สาหร่ายมาอย่างนี้โคมไฟอืมาอย่างนี้ scatter ตัวสุดท้าย scatter ตัวเดียวแล้วนะ scatter ตัวสุดท้ายก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะเออหมุนฟรีสิบหมุนนะไปกันต่อ สาหร่ายวากาเมะบวกคูณสี่ไปเด้อือไม่ไหลให้อ่างสักหน่อยหรือ เอาให้อ่างสักหน่อยเคไม่มาโอ้โหยอะไรกันครับเนี่ยมาให้อ่างกันมั่งเถอะนะสาหร่ายวากาเมะมาอีกแล้ว เจมาอย่างนี้โอเคสวยเคมาได้ไหมเคมาเออสิบช่องแรกสิบช่องแรกก็ไม่มาให้เล่นนะเออร้อยแปดสิบหกบาทนะดอกนี้ไปกันต่ออีกหกหมุนนะอืม แมวนรกคูณไปสองเอออะไรจะมาอีกคูณไปอีกสองไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอเออสาหร่ายวากาเมะมาอีกแล้วเคมารอเออ อะไรจะมาอีกไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเอาไปหนึ่งร้อยเป๊ะเป๊ะหนึ่งเป๊ะเวอร์เออหนึ่งร้อยเป๊ะอืมสิบไม่มา อะไรจะมาโคมไฟก็ไม่มาเว้ยเออ ไปกันต่อพัดมาอย่างนี้สวยเจเจมาได้ไหมเจก็ไม่มาให้นะ ร้อยห้าบาทนะโอ้โห มามามา สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะดอกนี้เออไปกันต่ออีก เก้าหมุนนะอีกเก้าหมุนนี้เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอเออคิวมาพัดมาอย่างนี้ เจมาได้ไหมเจก็ไม่มาให้นะอะไรมาเออสวยเปลี่ยนสวยๆสิเปลี่ยนสวยๆก็ไม่ได้เอาอะไรมาก็ไม่รู้เออ อืมปลาดิบมาอย่างนี้เปลี่ยนเป็นปลาดิบเหมือนเดิมเอามาทำเพื่อเอามาทำเขืออะไรเอามาปะเขืออะไรเออไปกันต่อสิบมาอย่างนี้คิวมาอย่างนี้เปลี่ยนเป็นเออปลาดิบเออเจก็เปลี่ยนเป็น วาย เค มารอเอออะไรจะมาอีกไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอือหือพัด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะเอาไปเลยดีกว่าสิบบาทสิบบาทไปเลยนะสิบบาทสิบหมุนอ่าสิบบาทสิบหมุนนี้มันต้องมาให้อ่างกันบ้างแหละนะ มันต้องมาให้อ่างบ้างแหละ เออ มาอย่างนี้สวยเปลี่ยนสวยๆสิบมาอย่างนี้สอง วาย ไปสองช่องนะครับเออมาอย่างนี้ มาเด็ ไหลอืมไม่ไหลให้อ่างสักหน่อยเหรอ เอาให้อ่างแมวนรกมาอย่างนี้คูณคูณคูณสิบสองหกร้อยบาทนะดอกเดียวเออ หกร้อยบาทเลยนะ ไปกันต่ออีก หกรอบนะอีกหกรอบเออเจมาอย่างนี้สวย คิวได้ไหมช่องแรกเออคิวมาอย่างนี้เปลี่ยนเป็น A ซิ A ก็ไม่มาปาดิบไปก่อน A A มาอย่างนี้โอ้โหย Y มาช่องสามนะพัดมาอีกโอ้โหย Y สามช่องโอ้โหยมาอย่างนี้สิกี่บาทเอ่ย น้อยไปเปล่าลูกเพ่โอ้ สาว Y มาฟูฟูฟุงฟุงเออ Y มา ขนาดนี้เลยนะ สองร้อยหกบาทนะ อะไรจะต่อสาหร่ายวากาเมะคูณหก สามสิบหกบาทเองนะเออไปกันต่ออะไรจะมีอีกไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั้นเบ็ดเพิ่มไปเลยดีกว่าสี่สิบไปเลยดีกว่ารอมันนานแล้วเออ เอาสักสิบหมุนไปเลย มันต้องเข้าให้อ่าง เออเคมาอย่างนี้คิวมาได้ไหมคิวมานะเออ เปลี่ยนเป็น สิบสิบไม่มาช่องสามโหยเสียได้สิบอยู่ เปลี่ยนเป็นสิบซีสวยๆเปลี่ยนเป็นเคมาทำเพื่ออะไรเออมาอย่างนี้ดิสาหร่ายปลาดิบเออไปกันต่อไปเออมาเด่นไหลได้ไหลไป A มาอย่างนี้สวยคูณไปอีกเอออะไรจะมาอีกไหม K มาเออ ปลาดิบได้ไหมปลาดิบก็ไม่มาให้ช่องแรกนะเออพันสี่นะดอกนี้เออไปกันต่ออะไร A มาสวย อะไรเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น A เหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเราก็หมุนกันเอง K มาอย่างนี้เปลี่ยนสวยๆมาสิ A A มาอย่างนี้ก็สอง Y ไปครับเออไปกันต่ออะไรจะต่อไหมไม่ J ไม่มาต่อให้นะ สองพันแปดสิบ บาทเออ สองพันแปดสิบ บาทอีกห้ารอบเองนะแมวแมวแมวมารัวๆเป็นแปดเออคูณแปดแมวมาอีกได้ไหมช่องแรก ช่องแรกเป็นแมวได้ไหมแมวก็ไม่มาให้นะโคตรเสียดายวายสองตัวนี้เลยโหย สาหร่ายวากาเมะคูณสี่กี่บาทเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทกองมาอย่างนี้เออไปกันต่อคิวคิวไม่มาช่องแรกเอ้ยสองนะโอ้โหเสียได้พันเจ็ดนะไปกันต่อ อะไรจะมาเคมาอย่างนี้สวยอะไรอีกพัดมาสวยอะไรอีกไหมอืมคมไฟไม่มาช่องสามแปดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเอออีกสองหมุนเองนะอีกสองหมุน มันจะหนึ่งหมื่นแล้วอีกสองหมุน เนี่ยแหละ เก้าพัน ให้แล้ว เก้าพัน เอ ช่องสาม เอ ช่องสามได้ไหม scatter มาก็อุ่นใจหน่อยนะ scatter อืม เอ ไม่มา scatter ไม่มาเอาอะไรล่ะ แปดร้อยแปดบาทนะดองนี้เออไปกันต่อหมุนสุดท้ายกองมาอย่างนี้สาหร่ายมาอย่างนี้ สิบช่องแรกสิบช่องแรกก็มาเออไปกันต่ออีกหนึ่งเออ มาแล้วนะมาถึงหนึ่งหมื่นจนได้นะแปดแปดแปดโอ้โห เลขสวยไปกันต่ออีกสองร้อย bet ไปเลยสองร้อยดีกว่านะ bet ไปเลยสองร้อย สองร้อยอยู่ไหนสองร้อยหาเจอแล้วเอาไปสิบหมุนนะสองร้อยเออไปกันต่อเคมาอย่างนี้แมวมาคูณหกพันสี่เออสิบมาสวย เจมาได้ไหมช่องแรก scatter มายิ่งอุ่นใจนะ scatter มาเออเจมาช่องแรกอุ่นใจเหมือนกันแหละ scatter ตัวสุดท้าย scatter ตัวสุดท้ายก็ไม่มาให้นะมันไม่มาสักที scatter ตัวสุดท้ายเนี่ยเออ scatter มาสักทีเถอะนะเออ scatter ไม่มาเปลี่ยนเป็น Y ไปก่อนนะ scatter scatter ก็ไม่มาก็เปลี่ยนเป็น Y ไปอีกช่องหนึ่งอ่ะครับเออ scatter มาสักทีเถอะนะขอเถอะขอร้องอย่าง มามามาสิ scatter ก็ไม่เข้าสักทีหนึ่งนะ สี่พันสามร้อย นะเออไปได้ไปกันต่อดีกว่านะ เคมาอย่างนี้สิบมาอย่างนี้อุ่นใจ เจช่องแรกได้ไหมเจช่องแรกไม่ได้เอาปลาดิบไปก่อนเอาสาหร่ายไปก่อนเจช่องแรกมารายงานตัวที่เรียบร้อยแล้วเออไปกันต่อคิวคิวไม่มาช่องสามโหยคิวไม่มาช่องสามห้าร้อยเอ้ยห้าพันสองนะพูดผิดพูดผิด เออ ผมไปมาอย่างนี้คูณแปด สามพันสองเออ ปลาดิบมา อะไรจะมาต่อไหมพัดไม่มาช่องแรกนะเออโหยสี่พันหนึ่งนะ อีกเจ็ดหมุนนะอีกเจ็ดหมุนสิบมาอย่างนี้สวยเปลี่ยนสวยๆได้ไหมลูกพี่เออเปลี่ยนสวยๆเป็น Y ไปแล้วตัวหนึ่งเป็น Y ไปอีกตัวหนึ่ง J มาเป็น Y ไปครับเอออะไรจะมาต่อไหมมีต่อไหมมีต่อสิบนะเออ อะไรจะมาอีกแมวนรกมาทำเพื่อเออมาเด้มาอย่างนี้คูณสี่พันสาม เออเอมา สาหร่ายมาสาหร่ายมาเด้เปลี่ยนเป็น Y Q มารอ A มารอโหยโอเคอยู่ไปไปกันต่อไปกันได้อืมไม่ต่อให้ไม่ไหลให้ห้าพันเก้านะอีกห้าหมุนนะ อีกห้าหมุนเออไปกันต่อสาหร่ายอืมไป A มาอย่างนี้สาหร่ายมาอย่างนี้ก็เปลี่ยนเป็น Y มาอย่างนี้สวยๆเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย scatter ตัวสุดท้ายอีกแล้ว scatter ตัวสุดท้ายออกสักทีเถอะนะขอร้องออกสักทีออกสักที สิบช่องแรกอุ่นใจสิบช่องแรกไม่มาเอาพัดไปก่อนนะเออสิบช่องแรกอืมสิบช่องแรก มันยากแล้วเคมาเออสวยเออ อะไรจะมาสามช่องนี้ scatter มาสักที scatter ก็ไม่เข้าสักทีหนึ่งนะ scatter ก็ไม่เข้าสักกะทีโหย ไปกันต่อ โคมไฟมาอย่างนี้ปลาดิบมาอย่างนี้คูณเออไปกันต่ออือไป ไปห้าพันหกนะห้าพันหกไปแล้วเออสี่ร้อยไปเลยแล้วกันนะสี่ร้อยไปเลยเอาสักสิบหมุนสามสิบหมุนดีกว่าไปไปกันต่ออีกสามสิบหมุนนี้เจมาอย่างนี้อุ่นใจอะไรมาอีกไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็หมุนเองเออ เปลี่ยนสวยๆมาสิเปลี่ยนคิวมาอย่างนี้เปลี่ยนเป็นวายคมไปมาอย่างนี้อุ่นใจเออหมื่นสี่ไปแล้วอืมไม่ไหลต่อยอ่างทั้งหน่อยเหรอโอ้ยหมื่นสี่นะดอกนี้ไปกันต่อ มีอะไรอีกไหมปาดิมาอย่างนี้เปลี่ยนอืมเปลี่ยนสวยๆมาสิพัด พัดไม่มาตัวแรกช่องแรกนะโอ้โห เสียดายเคมาได้ไหม ช่องแรกเป็นเคได้ไหมขอเป็นเคเถอะเคไม่มาเอาปลาดิบไปก่อนนะเคมาสักทีเคก็ไม่มาเหมือนเดิม แปดพันเจ็ด นะเออ แปดพันเจ็ด นะดอกนี้ไปกันต่ออะไรจะมายิงไหมคิวมาอย่างนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโคมไฟโหย แมวมันแมวมาอย่างนี้คูณหกเออไปกันต่ออะไรจะมาคิวมาอย่างนี้ สิบมารอแล้วนะเออสิบมารอพันมารอเคได้ไหมช่องแรกเคมาแล้วช่องแรกเอออะไรจะต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เก้าพันสี่ เออ ไปไปไปหนึ่งแสนอ่างขอเลิกนะครับหนึ่งแสนอ่างขอพอเออไปกันต่อ J J ได้ไหมช่องแรก J ได้ไหมช่องแรก J มาแล้ว เปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วโอ้โหน้อยจัดแต่ก็คุ้มนะเออ scatter ตัวสุดท้าย scatter ตัวสุดท้ายก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนะ scatter ตัวสุดท้ายเนี่ยโอ้โห scatter ตัวสุดท้ายอีก สองหมื่น จะถึงแสนแล้วเออไปกันต่อกี่บาท แปดพันหกร้อย นะดอกนี้ไปกันต่ออีกยี่สิบสามหมุน ปลาดิบมาอย่างนี้เออ เปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยน A มาอย่างนี้เออไปกันต่อ Q ได้ไหมช่องสาม Q Q มาช่องสามจนได้นะเออมาเด้เปลี่ยนเป็นสวยสวยพี่สวยเออไปกันต่อ อะไรเออไป คมไปมาไหมคมไปไม่มานะเอา A เอาปลาดิบไปก่อน J มาอย่างนี้เออไปกันต่อ จะถึงแสนอยู่แล้วจะถึงแสนให้อ่างสัก อืม หมื่นสามนะดอกนี้เลอะเลอะเลอะเออ ไปกันต่อสิบมาอย่างนี้แมวมารัวรัวคูณหกอืมไม่ถึงแสนสักที A มาอย่างนี้เออไปกันต่อปลาดิบปลาดิบมา สิบมาได้ไหมสิบก็ไม่มาแสนหนึ่งแล้วนะแสนหนึ่งแล้วนะอ่างขอพอดีว่าเอ้ยเอาเอาอีกดอกหนึ่งดีกว่าหมุนสุดท้ายนะหมุนสุดท้ายของอ่างนะหมุนสุดท้ายของอ่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเออ ใครที่ ชื่นชอบอ่างฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อ่างกันด้วยนะสำหรับวันนี้อ่างต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ